สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวตัว ปั๊มน้ำนะครับ เขาบอกว่าแรงดันสูงนะครับตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคาอยู่ประมาณเกือบๆ200 บาทเนี่ยครับ มาให้เพื่อนๆดูกัน อันนี้ก็จะเป็น พวกท่อนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กๆกำลัง เนี่ย1ฝ่ามือ ประมาณเท่าลูกมะม่วงนะครับใช้ไฟ220นะครับ นี่นะครับด้านใต้ ตัวดูดตัวนี้ก็จะ มีตัวข้อต่อมาให้นะครับ ตัวนี้นี่สเปคเขา อยู่ที่ เพื่อนๆมองเห็นไหมเนี่ย40 วัตต์40 วัตต์นะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำนี่ 4,200 ลิตรต่อชั่วโมง ใช้ไฟ 220 นะครับ สายให้มานี่ก็ ค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูแกะสายดูสิครับว่า ตัวสายเขาให้มายาวแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมลองวัดดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวกางออกก่อน นะครับ เดี๋ยวลองวัดดูก่อน ประมาณสัก1.80 เมตรได้ครับเกือบ2 เมตรนะครับสายมาก็เส้นใหญ่แข็งแรงนะครับไม่ได้มากองแก๊งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวเขานี่ก็ ถือว่าสภาพก็พอสมควรกับราคาครับ ข้อสำคัญต้องดูที่ปริมาณ น้ำที่เราจะได้ออกมาเนี่ยมันจะเท่าไหร่เดี๋ยวลอง ต่อข้อต่อดูนะครับ อันนี้ก็จะมีสเปคมาให้ นะครับ อันนี้จะไปดูด ปั๊มน้ำนะครับในบ่อปลา ใช้ตัวไหนดีเขาก็จะมีมาให้นี่3ตัวนะครับ3ตัวนี้ก็คือเอาไว้ ให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่จะต่อกับสายยาง ใช้ขนาดไหนนะครับ มีให้3ไซส์เลยดีครับ มาลองใส่กันดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกับสายยางได้เลยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีจุกนะครับ จุก แถมมาให้ด้วยนะครับ 4 ตัว ไม่รู้เอาไปใช้กะ ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไป ลองเสียบน้ำดูกันว่าเขาจะแรงแค่ไหนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง ใส่น้ำดู เป็นไงมั่งครับ ก็ ปริมาณไหล แรงอยู่นะครับ ถือว่า กำลังน้ำต่อชั่วโมงคงได้ หลายลิตรอยู่นะครับ ถือว่า จิ๋วแต่แจ๋วนะครับเล็กแล้วก็เสียงเงียบเบาโอเค กำลังน้ำดีนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปต่อไปใช้ที่สวนดูดน้ำจาก บึงน้ำนะครับ เข้ามาไว้ที่ในบ่อของเรานะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ เพราะว่าหน้าแล้งน้ำจะแห้ง จะปล่อยให้มันไหลทิ้งไว้นะครับ เติมวันละนิดวันละหน่อย ปล่อยไว้ 24 ชั่วโมง ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย